สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม ครับวันนี้พามาดู อีซูซุ ดีแม็ค นะครับ เป็นรถบ้านฝากขายครับ ก่อนอื่นเลย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถดีๆ คันถูกๆอีกนะครับผม หลายท่านนะครับ ไม่ทันนะครับ ฉะนั้นครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจหารถดีๆมาให้พวกท่านอีกนะครับผม นี่ครับ มาเลยครับ ดีแม็ค ครับ ปีศูนย์หก เครื่องคอมมันเร็วนะครับ สองพันห้าร้อย ครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย คันนี้ ป้ายทะเบียนสวยๆนะครับ สามหนึ่งสามสาม นะครับผม นี่หล่อๆเลยครับ ดีแม็ค SLX นะครับผม พาดูรอบคันนะครับ รถคันนี้ครับ จัดทรงมาแล้วครับ ใส่ล้อแม็ก สีทองหล่อๆแบบนี้เลย นี่ ล้อแม็กครับ SLX นะครับผม สีก็เงาๆอยู่นะครับผม สีบอลเงินครับคันนี้ อ่า แม็กล้อหลังนะครับ จัดทรงมาหล่อๆครับผม รอบคันก็ประมาณนี้ ฝั่งนี้ครับ มาดูด้านท้ายครับ อ่า ด้านท้ายครับ ฝาท้ายสวยๆนะครับ ไม่มีบุบนะครับ ฝาท้ายสวยๆ นี่ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า แม็กไลเนอร์ อีซูซุนะครับผม มีมาให้ นี่มาดูฝั่งนี้กันนะครับ รอบคันฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ ล้อแม็กครับ สวยๆเลย มีรอยบุบนิดหน่อยครับ ด้านนี้ เอาไปใช้งานนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ขับรอๆอย่างเดียวครับ ขับไปจ่ายตลาด เข้าไร่เข้าสวนนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียว เครื่อง สองพันห้าร้อย คันนี้ประหยัดมากนะครับ รอบคันก็ประมาณนี้ครับ สำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะครับ อ่า เดี๋ยวดูภายในกันต่อนะครับ นี่ ภายในก็ประมาณนี้ครับ คอนโซลคอนโซลนะครับ ไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับ คอนโซลก็สวยๆอยู่ครับผม นี่ เบาะ เบาะก็ประมาณนี้ เบาะแคปครับ อึ๊บ นี่ เบาะแคปประมาณนี้ครับผม ก็พอใช้งานครับผม ไปหาใช้งานอยู่ก็คุ้มค่านะครับ ราคาไม่แรงครับ เดี๋ยวเปิดให้ถูกๆครับ แผงประตูครับ นี่กระจกไฟฟ้า แผงประตูสวยๆนะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ใครหาใช้อยู่ครับ ดีแม็ก เจ้าตลาด เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับ อืม ปิดทีเดียวครับ ติดครับ นี่เลขไมล์ก็ประมาณนี้ สามแสน แอร์เย็นเจี๊ยบ หายห่วงครับ แอร์เย็น ขี่ทางไกลสบาย แอร์เย็นๆ ประหยัดน้ำมันด้วย อันนี้ครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องเจ้าคันนี้กันนะครับนี่เครื่องนิ่มๆเลย ดูครับเครื่องคอมมันเร็วเลยนะครับผม สองพันห้า นี่ครับ ฝาหน้าสวยๆครับ ฝาหน้าสวยๆนี่แผ่นเพจ เครื่องนิ่มๆครับ นี่ครับเครื่องดีนะครับ เครื่องดีครับ ไม่มีพ่นนะครับไม่มีพ่น นี่ครับ เครื่องนิ่มมาก ไปหาใช้อยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน ขับรอๆเลยครับผม ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สี่ สอง หก หก สอง ครับผม ดูรถได้ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมมารีวิวการขับขี่ของ ดีแม็ค คันนี้นะครับผม ดีแม็ค เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผมนี่รอๆนะ พาขี่ให้ดูเลยครับ นี่ครับขี่ แรงๆเลยครับ เหยียบเป็นพุ่งเหยียบเป็นพุ่งเลยครับผม นี่ ขับดีมากคันนี้ พุ่งดีจังเลยครับคันนี้ครับ อ่าคร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับการขับขี่ เจ้าอีซูซุคันนี้นะครับ ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ <laughs>